โอ้นี่ความรัก ความรักของใครนี่ รักของใครของใครก็ห่วงนี่ ตั๊กแตนยังมีความรักเลย เรื่องอะไรเราจะไม่มีความรัก โอ้ ถึงจุดสุดยอดเลยยังนะนี่นะ ฮะ ตัวไหนเป็นตัวเมียตัวไหนเป็นตัวผู้ สงสัยตัวเมียจะอยู่ข้างล่าง ตัวผู้ไทยจะอยู่ข้างบน โอ้ ถ้าเงียบๆจะได้ยินเสียงคางของตัวเมียนะครับ <laughs> แต่ต้องเงียบๆหน่อยจะได้ยินเสียงคางตัวเมีย ดังอี อี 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 ถ้าตั๊กแตนถึงจุดสุดยอดนี่จะดีดตัวผู้ตากหงายเลยนะครับสัญลักษณ์เป็นนะ สมัยอยู่บ้านนอก จับปลาตักแทนปลาตังก้าอยู่ป่า ข้าวโพด